ปรุงเรียบร้อย ใส่แค่พริกกับน้ำส้มสายชู อากาศเย็น คุณสามีออกไปดินเนอร์ กับเจ้านาย <laughs> คุณภรรยาก็ทำกับข้าวกินเองที่บ้าน ลูกชิ้นกุ้ง คุณใส่ผักด้วย ผักบ๊วยเล้ง